สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้มาเจอกันกับตัว สลี่เพลากระบะนะครับแต่เป็นกระเพรากระบะ อ่าสองเพลานะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเพลาดุมหน้าของรถกระบะนะครับ นะฮะ จะเป็นหกรูนะครับเป็นดุมหน้ารถกระบะนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพลากลึงนะครับแต่เพลาข้างล่างเรา ทำกลึงขึ้นมานะครับ ทำเหมือนอรถรถลากรถเกี่ยวนะครับแต่ตัวนี้จะเอาไปลากรถไถครับ ลูกค้าสั่งพิเศษตัวนี้ ก็เลยต้องทำเป็นเพลาแบบนี้เพื่อให้ความกว้าง ของล้อนะครับ ให้มันกว้างออกมานะครับเพราะว่า คันนี้จะอยู่สเปคที่กว้างที่สองเมตรสิบนะครับ ก็เลยต้องทำล้อให้ให้ล้อหลังให้กว้างขึ้นนะครับ ตัวนี้ทำเป็นบันไดขึ้นนะครับบันไดตัวนี้ยาวที่เมตรห้าสิบนะครับ เอาเมตรเอาโทษทีครับ <laughs> ยาวที่สองเมตรนะครับตัวนี้ สามารถถอดได้นะครับ เวลารถขึ้นนะครับตัวนี้จะเอาขึ้นรถอ่าแทรกเตอร์เป็นรุ่น ของ New Holland นะครับตัว ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นะครับ คอกความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ เหล็กรางน้ำสี่นิ้วเสริมด้วยสามนะครับ ตัวนี้บรรทุกได้แน่นอนครับอย่างน้อยก็สี่ตันห้าครับ คือสองเพลาแบบนี้จริงๆก็ ใส่ได้ถึงหกตันครับแต่ว่าด้วย คอกรถนะครับด้วยปริมาตรของคอกก็จะใส่ได้ไม่น่าจะเกินสี่ตันห้าครับ ข้างหน้าลูกค้าจะเอาไปวาง ใบมีดนะครับก็เลยสั่งสั่งทำเป็นตัว ตัวไม่สูงครับเพื่อจะเอาใบมีดข้ามมาวางฝั่งข้างนอกนะครับ หูลากก็ประมาณนี้ครับ มีชุดอัดจระบีให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระทะขอบสิบห้านะครับยางก็เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็ยางเปอร์เซ็นต์ก็ปีสิบหก สิบเจ็ดนะครับ ก็ใช้งานได้อีกยาวนานอยู่ครับ นะครับคันนี้ลูกค้าใส่รถเป็น New Holland นะครับแต่ว่าต้องการเป็นสีเขียวนะครับ เพื่อให้มันตัดกับรถนะครับเวลารถขึ้นก็จะตัดกันนะครับ แต่ถ้าเอาสีเดียวกันเวลารถขึ้นก็จะกลายเป็น มองไม่ชัดนะครับ ช่วงล่างก็จะค้ำให้อย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เหล็กรางน้ำสี่นิ้วนะครับ มีที่ค้ำท้ายให้เหมือนรถเกี่ยวนะครับ เวลาจะเอารถขึ้นต้องค้ำก่อนนะครับค้ำท้ายก่อนเพื่อไม่ให้จะท้ายกระดกนะครับ คันนี้ลูกค้าก็จะเอารถกระบะลากนะครับรถกระบะแล้วก็ลาก อ่าเป็น ลากไปทำงานนะครับเสร็จแล้วก็ลากกลับบ้านนะครับ คือไม่ต้องการ เตี้ยๆนะครับถ้าเตี้ยมันจะเหมือนรถเกี่ยวนะครับตอนนั้นเวลา ลูกค้าก็แล้วแต่ครับนี่เป็นการ สั่งของลูกค้านะครับลูกค้าต้องการสั่งแบบนี้นะครับ เราก็ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ ท่านใดที่สนใจหรือออกแบบมานะครับเราทำให้ได้เหมือนกันครับ ยกเว้นเป็นแหนบนะครับเราไม่ทำแหนบนะครับ เพราะเรายังแต่ว่าก็เป็นขั้นตอนต่อไปเหมือนกันครับ ตอนนี้เราทำแบบไม่มีแหนบไปก่อนนะครับ แต่ถ้าท่านใดต้องการมีแหนบเรา เรายังไม่ได้รับทำนะครับช่วงนี้เรายังไม่ได้ศึกษาเรื่องแหนบเรื่องโช้คนะครับ กลัวทำไปแล้วลูกค้า ว่ามันใช้งานไม่ดีอะไรยังไงนะครับแต่ตัวนี้เรารับประกันครับโครงสร้างรับประกันที่สองปีนะครับ ก็ก็ข้างในก็พ่นสีให้เรียบร้อยครับเป็นเหล็ก ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ไปส่งที่ อำเภอวาริชภูมินะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้เราก็ผ่านอำเภอสองดาวนะครับ ผ่านอำเภอสองดาวแล้วจะเข้าอำเภอวาริชภูมินะครับ ตัวนี้ผมไม่เคยมานะครับเป็นครั้งแรกที่ อำเภอสองดาวนะครับ มาส่งเทรลเลอร์นะครับ ก็จะไปอำเภอวาริชภูมินะครับนี่เป็นที่ทำการ อำเภอสองดาวนะครับ ไม่เคยมาเลยครับครั้งแรกนะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรของชีวิตนะครับ ได้เข้ามาในอำเภอที่ เฮ้ยมีตรวจจับความเร็วด้วยนะฮะ หน้าโรงพยาบาลครับ นี่คือโรงพยาบาลสองดาวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอ อ้าวเป็นโรงเรียนครับโรงเรียน ไม่เคยเข้ามาครับรู้สึกจะ แปลกหูแปลกตานิดนึงครับ โอเคครับเดี๋ยวถึงบ้านลูกค้าครับผมอำเภอวาริชภูมิครับ ก็เป็นอะไรนะ อุทยานภูผาเหล็กนะครับ ที่เข้ามาเซตนี้นะครับ ก็ เป็นอำเภอที่ต้องเข้ามานะฮะ ต้องตั้งใจมา ไม่ได้เป็นอำเภอที่ทางผ่านนะครับ ความเจริญก็อาจจะไม่เท่ากับอำเภอที่เป็นทางผ่านนะครับ แต่ก็ใครที่ รักความสงบ น่าจะ เหมาะอยู่นะครับ โอ้ย ลากสาลี่ข้างหลังนะครับ จะให้ดูครับ ตัวนี้เอาเป็น ลากมาด้วยครับ สีเขียวครับ แต่รถลูกค้าเป็น อ่าอะไรนะ นิวฮอลแลนด์นะครับ สีน้ำเงินนะครับ แต่ลูกค้าก็อยากได้สีเขียวนะครับ บรรยากาศดีมากครับ อำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะครับ นี่ก็เป็นวัดนะครับ สังเกตวัดเนี่ยจะเป็นต้นไม้เยอะครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆเยอะ เพราะว่าวัดนี่จะเป็นแหล่งที่คนไม่กล้ามาตัดไม้นะครับ อาจจะด้วยวัฒนธรรมของ คนไทยนะครับ ที่ยังนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ รู้จักบาปบุญคุณโทษนะครับ
อีกสี่ร้อยเมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท สน สองพันยี่สิบเอ็ด
ผมมาตาม จี พี เอส พามาครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ นะฮะ ไปเรื่อยๆครับผม ให้เลี้ยวออกเบี่ยงขวาเล็ก
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนทางหลวงชนบท สน สองพันยี่สิบเอ็ด
อ๋อ มันต้องเลี้ยวอยู่แล้วครับ เป็นถนนลาดยางครับ แต่เราไม่เคยมานะ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท สน สองพันยี่สิบเอ็ด อีกสามกิโลเมตร
เอาใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ โอเคครับ บรรยากาศนะครับ ข้างหน้านี่น่าจะเป็นภูทิวเขา ภูพานหรือเปล่า หรือไม่ใช่นะผมไม่แน่ใจไม่เคยมานะฮะ แต่บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ใครที่อยากมาท่องเที่ยวนะครับ อะไรนะถ้ำผาพวง ถ้ำภูผาเหล็กอะไรเนี่ยแถวนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำการบ้านมาแล้ว อำเภอวาริชภูมิอีกสิบเก้ากิโลครับแต่บ้านลูกค้าไม่น่าจะถึงตัวอำเภอนะครับ อยู่บ้าน อะไรนะ วังยาวน้อยหรืออะไรสักอย่างนะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ผมเก็บบรรยากาศนะครับท่านใดที่ ไม่อยากดูก็สามารถเลื่อนเลื่อนไปถึงเลื่อนไปก่อนได้เลยครับผม ผมไม่เคยมาครับต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ผมอยาก ถ่ายอ่าเก็บไว้ไว้ดูนะครับว่า แถวนี้เป็นยังไงครับ ประเทศไทยนะฮะจริงๆก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะฮะ จังหวัดสกลนครนี่ไม่เคยมาจริงๆนะ
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายตรงไหนเนี่ย อ๋อซ้ายข้างหน้าเนี่ย อ๋อนี่ไงบ้านขาวนะครับ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
โอ้ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ฮะ โอ้ยเกียร์สามเกือบดับ สงสัยจะ จี พี เอส พาหลงหรือเปล่าสักครู่นะครับ ครับต่อกันเลยครับไม่หลงครับไม่หลง
อีกแปดร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
อีกแปดร้อยเมตร ป่ายางสวยมากครับนี่ เอาเข้ามา ถ้ามากลางคืนนี่ผมถอยเลยนะเนี่ยผมคิดว่าหลงทางแน่นอนครับ โอ้ เอามาได้เข้ามาแล้วลูกค้าโทรถามลูกค้าเมื่อกี้นะครับบอกว่าเป็นทางลัดมาแล้ว จี พี เอส เนี่ยมันชอบพาผมลัดอยู่เลย แต่ก็บรรยากาศดีครับ นะฮะโอ้โหป่ายางนี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย บรรยากาศดีมาก ให้ท่านดูนะครับข้างทาง นี่รถสวนแหละ ขนาดนี้บ่ายสามโมงสิบนาที เข้ามานี่ป่ายางล้วนๆเลยครับเมื่อกี้เห็นเป็นทุ่งนานิดนึงนะครับ แต่ลูกค้าบอกมันเป็นทางลัดมาได้เช่นกันครับ เราได้หันหน้าแล้วเราไม่มีถอยหลังอยู่แล้วครับ เจอบ้านคนหน่อยละ อ๋อ รถออกได้สองเดือนครับ วิ่งหมื่นกว่าโลแล้วครับ เออ สักหน่อยสักหน่อยโอเคครับเดี๋ยวน่าจะถึงบ้านลูกค้าครับข้างหน้านะครับ อืมบรรยากาศได้มากครับ เขาเรียกว่าไผ่บ้านครับไผ่บ้าน นี่กำลังปลูกเลย วันนี้มาเที่ยวไกลฮะขอเก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับ อำเภอวาริชภูมินะครับตรงนี้น่าจะเป็นการรื้อตอยางนะครับ รื้อเสร็จแล้วก็ เอาพานไถนะครับ ทำให้ตอมันตายก่อน ถึงจะลงใหม่ สรุปว่าหลงจริงครับพี่น้อง ข้างหน้าเป็นรถลูกค้าครับให้ลูกค้ามาตาม เอา ก็ตามไปอีกครับอีกไม่ไกลครับ น่าจะไม่เกินสามกิโลครับ คือ จี พี เอส พาเราเข้ามาในทางนี้ มันเป็นทางลัดครับ โอ้ย รถกระโดดดึงยังดึงดังเลย เขาเรียกว่าทางลัดครับ ทางลัดเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะ จำคำนิยามคำว่าทางลัดไว้เลย เร็วเร็วแบบไหนก็ไม่รู้นะแต่ทางลัดนี่ผมตามที่ผมเคย ไปเนี่ยคำว่าทางลัดนี่ไม่ค่อยดีเท่าทางหลักนะ โอเคครับ ผม อ่าสวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับผมวิชัย ptt นะครับมื้อนี้ก็มาส่งลูกค้าถึงบ้านถึงซองเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเพลากระบะสองสองเพลานะครับเป็นสี่ล้อนะครับเพิ่นจะเอามาอ่าขนรถไถนะครับไปเพิ่นว่าให้เพิ่นอยู่ไกลจักหน้อยนะครับ อ่าสอบถามความพึงพอใจนะครับผมเฮ็ดล้นเราเป็นยังไงนะครับ
ได้มาตรฐานดีอยู่
ครับผม
ในความคิดทีแรกก็ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้คักบ่น้อมาเบิ่งก็ได้คักอยู่ แต่ถูกใจคักอยู่
ครับผม
มาตรฐานอยู่
อ่าจังไดก็ ขอบคุณลูกค้าด้วยครับมื้อนี้ด้วยครับเด้อเอ๊ะนี่เฮาอยู่บ้านใดเนาะครับ
บ้านดอนยาวน้อยตำบลหนองลาดอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครครับ
ครับผมก็ห่างจากร้านอยู่ร้อยแปดสิบเอ็ดโลนี่แหละครับเป็นลงทางจักหน่อยหนึงเมื่อกี้นี่เสียเวลาจักสิบนาที โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ